เกษียณรีวิววันนี้จะพาไปร้านที่มาก่อนร้านเต่าบินเขาคือร้านเต่าจัง
ชื่อเปรมค่ะ63นะเนี่ยร้านกาแฟเต่าจังนะคะเต่าจังมาก่อนเต่าบินนะคะขายมารุ่นนี้รุ่นที่3แล้วลูกชายชื่อเต่าค่ะเพราะตอนเล็กๆเขาเหมือนเต่าโตมาก็ยังเหมือนเต่าที่ขายดีที่สุดคือชาแล้วก็บ๊วยอะค่ะชาไทยแล้วก็กาแฟเลี้ยงนี่ก็ขายดีนะคะอันนี้25แข็งเลยถ้าไม่แข็ง20คือว่ามันขายแล้วมันมีความสุขนะได้คุยกับลูกค้าแล้วก็รู้สึกว่าโอเคยอมรับว่ามีจริงเพราะว่าขายทุกวันไม่เคยหยุดไม่รู้จะหยุดไปทำไมอะแบบว่ายังไงอะเพราะลูกค้าน่ารักมากจันทร์ถึงอาทิตย์ไปเลยดีกว่ามั้ง7 วันน่ะแต่มีก็จะไปทำบุญปีหนึ่งก็ช่วงสงกรานต์นะคะรวมญาติเปิดจริงๆอ่ะ ตี 1:30ทำเสร็จก็ ตี 5ต้องทำส่งเขาอะค่ะเพราะว่าวังจิตรลดาเขาจะรับไปขายตี 1เหรอคะตอนแรกตี 1ยังไม่สวยค่ะมาสวยตอนตี 3โอ้โหก็ดีใจสิจะเจอแต่ถ้ามาไหนเรียกป้าเมื่อไหร่โดนแน่ที่ตลาดตรอกหม้อค่ะข้างวัดสุทัศน์นะคะแล้วก็ของกินอร่อยทุกอย่างนะคะ
แม่ค้าร้านนี้สาวแล้วก็สวยสดใส แหมมีมาครบเลย